สวัสดีจ้าแอดมินสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกท่านนะคะ ขอบคุณทุกการติดตามนะคะขอบคุณทุกๆกำลังใจที่มอบให้กับแอดมินนะคะขอบคุณทั้ง เอฟ ซี ใหม่และ เอฟ ซี เก่าที่น่ารักทุกท่านนะคะขอบคุณจากใจจริงนะคะ ก่อนจะไปรับฟังรับชมนะคะเราก็ มาสรุปแนวทางนะคะของเมื่อวานนะคะแล้วค่อยมารับชมของวันนี้กันนะคะพี่น้องจ๋า ฮานอยสูตรเม็ดเดียวนะคะแอดมินให้เด่นไปที่เจ็ดนะคะวิ่งก็จะมีแปดศูนย์หกเก้านะคะ แนวทางเข้านะคะนอยเฉพาะกิจนะคะเก้าสามนะแอดมินก็เจาะไม่เข้านะคะตัววิ่งสามมาโอ้ตัววิ่งเก้ามานะคะส่วนล่างหนึ่งสองก็หลุดไปนะคะนอยพิเศษศูนย์หนึ่งนะคะก็หลุดนะคะตัววิ่งศูนย์ของเราก็เข้านะคะ ส่วนล่างเจ็ดหกนะคะก็เข้ามาตัวตรงเนาะ เจ็ดหกนะคะส่วนนอยปกตินะคะหนึ่งเจ็ดเจ็ดหนึ่งนะคะเข้าตัวเน้นเข้าตัวชอบ แต่มาตัวกลับนะคะ ส่วนล่างนะคะสองหกก็หลุดไปนะคะตัววิ่งหกมานะคะ วี ไอ พี สามหนึ่งก็หลุดไปนะคะส่วนล่างศูนย์แปดนะคะก็หลุดไปนะคะตารางกำลังวันของเราเข้ามาเนาะ มาศูนย์แปดนะคะ สรุปแล้วเข้ามาสองนอยนะคะนอยพิเศษเข้าล่างนะคะนอยปกติมาบนนะคะ ส่วนตารางกำลังวันของเราก็เข้ามาหนึ่งคู่ศูนย์แปดนะคะพี่น้องจ๋า โอเคนะคะเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี นะคะเราก็ มาฟังคำเตือนกันก่อนเนาะคำเตือนนะคะ ทางช่องเป็นเพียงสื่อกลาง การนำเสนอแนวทางในการเสี่ยงโชค ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิด โปรดรับชมเพื่อความบันเทิง และใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ เด็กที่อายุต่ำกว่าสิบแปดปีควรมีผู้ปกครองแนะนำนะคะพี่น้องจ๋า แนวทางตัวเลขก็มีเข้าบ้างหลุดบ้างนะคะ เป็นเรื่องปกติเป็นเรื่องธรรมดานะคะ มีขึ้นมีลงมีเข้ามีออกปะปนกันไปเนาะพี่น้องจ๋า ฮานอยสูตรเม็ดเดียวนะคะ ของวันที่ยี่สิบห้าเดือนสิบปีหกสี่นะคะ เด่น วิ่งนะคะ สำหรับสายวิ่งนะคะ ชุดเด่นของแอดมินวันนี้นะคะ แอดมินเห็นเยอะที่สุด เลยนะคะ ก็จะมี ห้า สี่ แปด หก นะคะ ส่วนชุดเด่นของแอดมินนะคะ วันนี้ให้เด่นศูนย์นะคะ ศูนย์มาแบบเห็นเยอะมากเลยนะคะ ก็เลยจับศูนย์มานะคะ ผิดถูกก็ต้องกราบขอโทษขออภัยด้วยนะคะ พี่น้องจ๋า ตัวเลขก็เป็นเพียงสูตรคำนวณเนาะที่แอดมินคำนวณแต่ละวันมานะคะ แล้วก็มารูดศูนย์กันนะคะ ก็จะมี ศูนย์ ศูนย์ นะคะ ศูนย์ หนึ่ง ศูนย์ สอง ศูนย์ สาม ศูนย์ สี่ ศูนย์ ห้า ศูนย์ หก ศูนย์ เจ็ด ศูนย์ แปด ศูนย์ เก้า นะคะ ตัวที่แอดมินชอบก็จะเป็น ศูนย์ แปด นะคะ แล้วก็ ศูนย์ เจ็ด ศูนย์ ศูนย์ นะคะ ศูนย์ หนึ่ง นะคะ แล้วก็จะเป็น ศูนย์ เก้า นะคะ ตัวที่แอดมินชอบนะคะ หรือใครจะชอบต่างจากแอดมินก็ไม่ว่ากันนะคะ สำหรับคนที่ชื่นชอบก็จดไว้แคปไว้นะคะ เพื่อป้องกันการลืมจ้า ก่อนออกไปก็ฝากด้วยนะคะ ฝากบ้านหลังเล็กๆน้อยๆไว้ในอ้อมอกอ้อมใจด้วยนะคะ ฝากปลูกต้นรัก ปักต้นตะไคร้ให้กับแอดมินด้วยนะคะ แอดมินจะได้มีกำลังใจคำนวณแนวทางตัวเลขสวยๆงามๆมาฝากนะคะ ขอให้ทุกท่านโชคดีนะคะ สุขภาพร่างกายแข็งแรง รวยๆเฮงๆกันทุกวันทุกคนนะคะ สำหรับวันนี้แอดมินขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีจ้า